อเอี่ยงเซลไปมามาอย่างเมืนเน่อไหร่ซุม่มกันซื้อน,นี่แล้วเอาเบียร์เอาเอาเบียร์อย่างเมื่อนีร่เออไฟนี่เด้อเออไฟอไฟันนี้นึกผู้กินเนาะอันนี้แกะหนึ่งเลยเห็นมั้ยเออไฟโบว์เปนโฆษณาเด้่ยนมาหายฝอหรือเก่าโอ้มักมักซิดาเยอะแยะเออซิบอไ่ได้คอได้เนี่ยซิ้อซื้ออนะอะคอเลยจักห้าหกบาท เออบอส่จะไปต้อนพวามยู่งของการนะเขาอวาไพอแอบฟอร์ดอ,อยู่ที่นี่เราบอกโรเบิรยังอยู่นะมามาหาเจ้าของบ้านเหมือนนี้ก็จิมาหาฟอร์ดแล้วก็จะจัด menu, เมนูเล็กๆน้หน่อยเออ สบายดีนะคอยคือหอมเลยแมน้อยโมข้าปะมากตัวฮะแห่น้อยตงนี้นะมากว่าก็ใส <er ่ระาโอ้ก็่โอ้คือจริงเลยมาเอาไปเียก์มเปนเอาไปเบยรไ่อนเียรนี่เป็น หนูอเดี๋ยวนี้กินเบียร์เอ็กโอไฟว้าไอฟอดสปีิงไกสปริงไกบ้านเราสปีิงไกใส่ปาเดกไอฟอร์ดอ่ะเมนูเมนูโบราเขาน้อสปริงไกทาปาเดก เงินไม่กินไก่เมื่อวิกหน้ากินไก่งวงเออเกิดไก่งวงนี่เอาจะเราไปทิ่ตามต่อไปกต่ชิมาจัดเมนูบุญแรงจะหน่อยนี่ผัดกะเพราเอ่อเครื่องไม้เรื่องไม้หาก็ไปต้มก่อนพี่น้องเอาเตาเบยมาหน่อยดิเอาไทยปลาแล้วเออเออเอาไข่หัว น้ำปวดแต่ข้างกดสิงไขยแต่กระหูที่ปูดเราลวกก่อนพี่น้องลวกก่อนบนคอผัวขาว ลวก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 ่อนรวบขงในเอามานี่ก็ว่าเชียวตามมาเพ็มกะเทียมแล้วก็เจียวแล้วมหอมเจียวมานหาอมเน,นี่นเาเค็มกะเทียมกี้ลง จะม่น้องหอมแล้วก็เสี่ยวไก่ใส่อะตั้งจากเครื่องแห้งแล้วก็ใส่เลยพีย่น้องเสี๋ยวน้ำมันแห้งแล้วก็เอา,าแล้วก็กใส่เลยแบยังไง พอปรุงเครื่องมาหลังจากพัดหอมแล้วก็มาปรุงเครื่องที่น้องก็ปรุงบดทำมันหอย

กินหอมมากนะนะมาเร็มมาเบิกเลยโอ้มันได้เลยตัวนี้มันได้แล้วกัะอันนี้เขาใส่เลยระเพาพี่ร้องระเพาไปก็เขาไปก็แมาจ้ะ มันแห็งแล้วเลยนลนเนาะนแห้งแล้วเลย่อดได้เรื่องเลเอาจะจบแล้วเนาะนี่หน้าตากะเพราอันนี้ก็จบแล้วเลยนี่นเ,นเรียเรอยเรืองมาล้วมซีมดูนี่ซีมเลยเอาเมือร้อนแบบบ้านเอารุวน ไปเนาะาใเดียวนหวานนี้ยพอกระมัซีมึงเอาอาเนอะพี่น้องกัะเพรากระเพ็าับไปจนใดไทรสชาติได้บ่รสุ้เอาเนอะซีม ไี่จะไนปะรสากทาเนาะโอเคทานเนาะทานทานทานไปแก้มเหล่านะโอ้ยไปไจะไหนด้วยทานบอลเนี่ยรสากาจะไหนจะไหนเอฟซีบอกพระพระไปทายเบอร์หนึ่งอาหารรานวิการดยูิสเซไก่ไ่ว้าวไปเนี่ยเขาสีมัเอือกไก่ไหมเนองมาเสือกเอาไทยมาเสือกให้ เออคุณใส่เดนน้อนึงแล่ด้วยก็เออเ้เดือดเรากายที่ทาขนมประเดียกกันอยู่ไบบทาเราเอาแบบนี้รถบัต้องใส่บวใส่เป็นคนเออใส่เอาแบบบ้านบ้านรถไม่ไดุ้ดาเกตแบบบ้านบเนาะสีมืงกอนเราก็เสร็จปะปะปเออโอ้เกลือใส่อยใส่่เนะตัดไหม นี่ครับเออเอาใส่เข้าไปน้ําตาลเห็นบ่ใส่เข้าไปเอาบัดนี้มามิกซ์เฮ้เอาดึงดึกวดเเฮ็ดเลยนะเออเียบเลยเียบเียบนเียบนี่นี่ๆๆเอาเ้แม่ทาเมาซเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอไปลเอาปอกดูออ แบบปิ้งไก่แบบบ้านบ้านนายฝนอะปิ้งไก่แบบบ้านๆนบบบ้านเยือดมันเขาเดือกเขาหนังเซไว้ประมาณเซไว้ก็เออให้มันทัว่วเต็มจมูกลยฮเออให้มันทัว่วมัน,ม,นมันเค็มอยู่ได้ปลาเออให้มันเปลือกเปลือกให้มันแบบว่พาพลาเป็นเบอร์ดไดไบพลาไม่ต้องพลามันทั่วนี่ เสืยแบบว่าเซไว้แบบหมักไว้ประมาณสบองหนึงสบงหนึ่งปิ้งผู้หก่อนนะบ่อันนี้ไก่บ้านกับปิ้งแบบบ้านแซ่บไก่ลไก่ลาโไก่ลาบปันเฮานึ่ขวดไปเดินะป๋าขวดไปเลยท้ารถเออเอ้าไปเลโตล้วตเลยให้มันกลัวฟองถึงแล้แซ่ เป็นยัไรเชรสสัมาหาจะเอาจากทหารในข้านอกนี่บอกทำอะไรมาอะไรครับมาเมื่อกี้ด้ยออกจากค่ายเลยออกจากค่ายมาเลยบอกทำอะไรออกมาดกเพราเครื่องในมาพี่นนอกกิตำโุงด้วยตำโงหน่อข่าหวาน อุหัวพระบางอันนั้ก็บตุ้งลวงพระบางนะหน้าตาเนี่ตุงบางแท่งขอซอยเอาเลยวโอ้เป็นแตบแซ่บเลยเองกินได้วแม่คำใหญ่ใหญ่อะีวเนอะี่คั่ใหญ่เนี่ยนะมาเลตัดหูได้เาห่เย้คย่างคือแท่ดเวยพี่น้องว่ะแม่แ่บแับข้วหัวไป ้วเผ็ดกุ้วัวก็นา,านทายออกแล้วมันมีคำไหนบอกกลิ่นกาไฟแล้ว่ามันโปแซซบอ่ะเอากานอยู่ช่วงมั้ต้องา่อ <c oughs> อาแซบเลยมาช้าบให้เลยอลาเตรยมเบ็กไหมาอาคำใหญ่เลยคำมากก็ได้

นอ,องโม่น้อกไปให้เซนดิ้เท่ไหร่ลงตับหูลงก็บ,บางโอ้ซุดเต็มพิษเนี่ยมีแห้ง แก้มแก้มกับแก้มแก้มกับไกมาโอ้ใครมีจม่เผ็ดทนนอนไมม

xin thúc xin thúc bắn tìm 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 ชี่ตัวเอาไปข้นยอดขอรทษใส้แบบมือร้อนเอาซาแต่นั่งคุต้งีใส่มือ มีแบบบงเขาทำใจอ่าทำาันนงน้ดีโอ้สุดยอดพี่ล้องตับม้อนี่สันดี่สันดีอัตโนมิยังหลายแบบไพ่อดเด็นบาร์บีคิวไก่บ้าน

อ๋อคนพิษเออไปวัวได้ล้วเจ้าของนะสิ้นทุกสิ้นทุกสิ้นแบบบ้านเราเลยสิ้นสิ้นควยบ้านเฮาเห็นตนี่สิ้นควายเห็นสิ้นกล้วยทุกสิ้นใหญ่อ้โอ้โหัวเนาะหัวขนาดไหนลูกขนาหน้น้ย ุกใจที่เทาเนี่ยจเน่ยนุ่นก็้ี่เทาแล้วก็หวามันก็วนๆยน่จะย่จะยอหน่ะสยขาซอยวย้เว้ยู้เขาซอยขึ้นออกมาเนย่มดายอดยอดเทปอร่อยมากนะครับ

นีกระบอกชักบอกชักใจแล้เราต้องไม่ใช่ดินี่ต้อดหลบหน้าเรด้วยน้นเจ้านีเต็มวะแล้วรานนี่นะโอ้ขนมป็นข้าวเลือดเนาะใส่มดเลยชอบมกันหรมัดมัดมัดโอเคหน้าบ้าน่ส็ เปยังไบอัด้นมาเลยาเออมันเย็นขึ้นแมัไม่ยาวเหมือนไหม้นมาเมแล้วนี่มีมืองหวงพี่ร้องนะลองเวไซด์มัธรรมดาเข้าห้องใบันคือท้องใบท้องข้าห้องใบท้องะไที่ว่าคือใบโป่นะเนี่ยต้นน้ำอยไรต้นน้ำอะไร้อใบเลิศใบเลิศ ชุดลาเออแต่ชุดลาเขาไปนี่มืองหลวงไปบ้างโซลาบานหอกกะลนี่ก็รั่วออถ้ากะลเขาเป็นรั่วออกมีก้อยขันม็ได้นี่กแต่ใสาหลอกเ้ว่าสลัดบ้านเฮาสลัดบาข้างาขับมันนี้อะันไปยุ่งหลับไปยงหลับเข้ามาหอยไข่เนาะดดาออกเกน็ก ตะกบก็สิเพราะปันได้ตะกลมยังบืองดเวียงไล่บนเนาะจะเวียงเนาะโอ้ยเดี๋ยวนี้โมหิตส่วนนั่นน่ะเดี๋ยวนี้โมหิตตะกบสิมักเชอรี่มังลาวสะส่วนหัวโมหิตหัวปลากินแล้วกินแล้วเป็นยาเนี่ยนะแข็งน่องขนาดไอ้ปอดปิ้งไก่บ้านๆลองซีมังเนาะสูตรบ้านๆน่ะพี่น้องอันนี้ลองเบยังงันงันถาถาอ่อน ตางไงนี่ลุกไงนี่เปี้ยงไก่แบบบ้านเหื่อแบบบ้านบโอ้ไม่เอนม่ยู่ันแะอยู่วันแรก่โอ้อันน้กปร้งไก่แบบบ้านที่นอเาปี้งไก่น้ตพะวันบ้านถาหนก็ได้ออกมาปร้งไก่นีนะทานต้นไข่ องชิมงีกลทับประเด็กใส่บักเพชรน้ำวันนี้โอ้คักพี่วาวน่ะสุนยอนเซ็บมาก พ่อในด้ปาบอกแลวบอสาแบบนี้ตัวน้าใส่ไหม บอว่าเต็มดอกเอาเส่เอาไปสองนอาไับเอาไหมเดว้เดีนีแค่วอกนีปีงไกลแบบบ้านๆนะครัีสูงคือเลยปีงไกลสูแล้พี่น้องปีงไกลแบบบ้านๆีมงุสิง อันน um, ี้อันนั้นทอดปลาสุกยูส่คดาามุกซื้อมาให้เรูมือนันนะรมาผัดตะเภาโอ้ผัดโรอดแห้งแล้วผัดลองมเราจิง่มเอนทอดืผัดตะเภาผัดตะเภาแห้งใช่ครับจิงกนม ดดตตป,นนปิ้งไก่แบบบ้านๆไก่ลาดเลยอันทหารตุ๋นไข่เป็นมาปิ้งนลยนะเปนปิ้งไก่นบปงดีบุญเวนิกบอลแหละปิ้งไก่ทาปะเร่กโอ้เสบเนาะ แซ่บเด้เสียวแซ่บแซ่บเราไฟนอน์นั่นสิโอ,โอ้เหลืองงามข้าวบานนะน้อห, <า S 2> หวหานจิมพัทกะเพราหมูกรอบรถบ้านๆเรานี่ยเนาะเออเอาแล้เนานะรถรถสไตล์เออหว,วานแซ่บ,บกาซิมบึงเนาะก,กาซิมไปอาหารเมนูเมนูเมนูแก๊ปแก้มหรือซนะุดยอดเลยเมนู เาจบรรดาอะไรหอมหอมหอมมันเจียบเคียนอะไรกันชิ้นยี่ห้อน่นึงเออไปห้าบบีนันนยู่ห้นอยู่อไอ้หัวเลยชิ้นยีห้อเ้าจะกินใดเออเราะใส่กระเพาสุดสดกระปาบ้านกระพาหมูกรอบหมูใส่ี่น่องครับขัดกุ้ก๊กให้มันหอมเลยครับได้แล้วเนาะ จะนับไปซีฟังพี่น้องอันนี้ก็สุกแลยเด็กเพียก่อนมาโอ้รถยอดไปเลยทอดไข่ให้ลูกต่อเอ๋ออันนี้ก็จะมาซิมกะเพราแล้วก็ทอดปลาส้มเอ้ยมีเห็ดผักอยากซื้อดีต่ออะไรเด้อปลผสมผสมเด้อเอาฝากโถละัตว์ไหมฝากโัตวัตว์นั่นไหมฮะสัตว์มกสัตว์สัตหนึ่งห้าสี่เก้าห้าศูนย์อันนั้นไม่ค่าต่อเด้อส้มปลาส้มหมู สารพัดส้มสารพัดส้มเด้อเฮ้ยออเดอร์ได้มามาเนี่มาติดตามมาติดตามกะเพราหมูกรอบสไตล์เมืองหลวงอ้าวก็ถ้าโทรมาเราบอกว่ามาจากซ่องเมื่อกี้นี่ซีนี้รถซีนไม่โซนเราไผ่ปะเออคนรถคนรถกับซีตื้อมันนะเอาตื้อมาซะบุญต้อลดอกเสร็จแล้วเสุดจแล้วคนกันเอง

มันนี้อย่าโมยอย่างมาใส่ในในมันมี่อย่างกามาปใใิ้งไก่กินไปบ้านบ้านในบ้านในฟอร์ดไก่ทาป,ปทาปเด้ไก่ทาปาเด้แล้วก็ที่ฮาปลาร์ตี้เอามาเนี่ยก็อ่าคลิปนี้คลิปนี้ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้เนาะไปไปแล้วติดตามคลิปต่อไปบ๊ายบาย